แม่ต้องบอกว่าอำเภอร้องกวางนี่เข้มแข็งจริงๆมีพ่อบ้านพ่อเมืองที่เข้มแข็งนะฮะ ลูกบ้านลูกเมืองก็เข้มแข็งเหมือนกันนี่นายอำเภอก็มาเดินกันอยู่นะฮะท่านผู้ชม
น้องนี้
โอ้อนุโมทนาบุญนะฮะ
ไม่ต้องกราบนะครับไม่ต้องกราบนะครับ
สองมือเลยครับยกประเคนเลยครับพี่
ไม่ต้องกราบนะครับคุณพี่เนาะเดี๋ยวเรายกมือได้เลย มองหน้าดูหลวงตาได้เลยนะครับพี่ครับออกก่อนครับ
ลบหน่อยลบนิดนึงอย่าขวาง
ออกก่อนครับ ออกก่อนครับ
ยกมือไม่ต้องกราบนะครับพนมมือเลยครับอนุโมทนาฮะ
พนมมือได้เลยนะครับ
โอ้โหแล้วข้างหน้านี่นะฮะจอดรถกัน ตลอดแถวตลอดแนวจริงๆฮะท่านผู้ชม โอ้โห แม่ต้องบอกว่าความศรัทธานี่ของพี่น้องชาวจังหวัดแพร่นี่เยอะจริงๆนะฮะ มา ใครที่อยู่ไกลเส้นทางนะฮะก็อนุโมทนาบุญกันนะฮะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ยืนไม่ได้ไม่เป็นไรจ้ะแม่ สาธุ โอ้โหน้ำแข็งยังไม่ได้ ตามน้ำแข็งให้หน่อยนะพี่ตั้ม
ได้ครับ
เดี๋ยว ขอน้ำแข็ง2 กระสอบ
แจ้งมาในเรื่องร้อยมาขบวนเถิดช่วยไปซื้อน้ำแข็งมา เรื่องร้อยสองหลุมเถิดใครซื้อช่วย แจ้งด้วยเถิด
มาหลักที่นี่ก็ป้ายนะฮะบอกนะแพร่26น่าน91นะฮะ
ว3เดี๋ยวว3
หลวงตาท่านก็หันไปมองนะฮะเมื่อสักครู่นี้ วันนี้ทั่วไทยนิวเรานำเสนอนะครับเรื่องราวของพระธุดงค์นะฮะหรือว่าหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธที่ท่านเดินธุดงค์ จากจังหวัดนครพนมนะครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงราย ตั้งแต่วันที่ 25 มกราคม 2564 นะครับ และขณะนี้เนี่ยท่านกำลังเดินธุดงค์กลับ จะเห็นว่ามีพุทธศาสนิกชนนะฮะ ต่างๆเนี่ยที่เลื่อมใสศรัทธาเนี่ยมาเดินตามหลัง
แจ้งเรื่องรถถังกอง
ต้องบอกว่าไม่ได้มีการจ้างกันมานะฮะและก็ไม่ได้มีการอุปโลก
คณะหลวงตาบุญชื่น ว
ทุกคนที่มาเนี่ยมากันเองนะฮะ
มูลนิธิกู้ภัย
มากันเองจริงๆแล้วก็มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายเลยนะฮะ มาด้วยใจ จริงๆหลวงตาท่านมาองค์เดียวลูกศิษย์ก็ไม่ได้มีแต่พอลูกศิษย์เนี่ยรู้ว่าหลวงตามาเดินธุดงค์
เติม 123พี่
ลูกศิษย์ลูกหานะฮะตามจังหวัดต่างๆนะครับก็มาเดินแล้วก็มาคอยอำนวยความสะดวกให้หลวงตา
ตาทอง
รวมถึง มา กินนอนอยู่นะฮะตามวัดตามข้างทางนะครับเพื่อที่จะรับใช้หลวงตาบุญชื่น จนทำให้ หลายๆคนเนี่ยนะครับทราบข่าวแล้วก็เกิดความศรัทธาแล้วก็มาเดินตามหลวงตาบุญชื่นมากราบไหว้ขอพร สิ่งของต่างๆนะที่หลายคนเนี่ยนำมาถวาย ท่านก็ทำเป็นโรงทานนะฮะบริจาคต่อหมดท่านไม่ได้เอาอะไรไปไหนเลยนะฮะ หลายคนบอกเอ๊ะคนมานั่งรอกันตลอดแถวตลอดแนวเอาของมาถวายเนี่ยเอาไปไหน ก็ให้เจ้าหน้าที่นะครับกู้ภัยตามพื้นที่ต่างๆเช่นวันนี้อยู่เขตอำเภอร้องกวาง ก็ให้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะจาก 2-3 หน่วยงานเนี่ยนำขนขึ้นรถไปบริจาคตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเป็นวัด นะฮะ หรือสถานที่ต่างๆที่มาติดต่อขอ หลายคนที่ติดตามชมอย่างต่อเนื่องผ่านทาง Facebook ทั่วไทยนิวจะเห็นและก็จะรับทราบตลอดมา เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาไปทางสูงเม่นครับ เข้าแพร่ครับ ล่มผมอยู่กับรถลุงจันทร์ฮะ ว้ายน่ากลัว เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับท่านนายอำเภอร้องกวางกันสักนิดหนึ่งนะฮะแหมเมื่อสักครู่นี้ก็เจอกันก็ยังไม่ได้คุยกันเลยฮะสวัสดีครับท่านนายอำเภอครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะเดี๋ยวแนะนำตัวกันหน่อยฮะชื่ออะไรฮะ
กับ ผมนายก้านรงค์พงศ์สิริคุณครับนายอำเภอร้องกวางครับก็ทราบข่าวว่าหลวงตาชื่นนะฮะท่านลงมาตั้งแต่จังหวัดนครพนม
ครับ ครับ ครับ
แล้วจะไปสิ้นสุดที่แม่สายจังหวัดเชียงราย
ครับ
และขณะนี้ก็เป็นการเส้นทางที่ลงเดินทางกลับเพื่อจะไปกลับไปสู่ทาง
อืม ครับ
จังหวัดนครพนมนะครับ
อืม
ครับก็ด้วยศรัทธาของพี่น้องประชาชน อำเภอร้องกวางนะศรัทธาในพุทธศาสนาก็มากราบนมัสการท่าน
ครับ นี่ก็ฮะ ท่านก็มีพระนะฮะมา สนทนาธรรม
กู้ภัยถอดหมวกนะคะถอดหมวก
สาธุนะฮะ แล้วท่านนายอำเภอฮะนี่ประชาชนในเขตร้องกวางเนี่ยมีประชากรเยอะไหมฮะ
ประชากรก็ประมาณ40,000 กว่าครับ
40,000 กว่าคนนะฮะ
เรามีทั้งหมด11 ตำบล93 หมู่บ้าน ครับผม
สังเกตเห็นว่าตั้งแต่เดินเข้ามาในเขตร้องกวางเนี่ยประชาชนเนี่ยมานั่งรอกันเยอะมากเลย
ก็ ครับผมขับรถผ่านมาเดิมยังไม่หนาแน่นขนาดนี้นะครับตอนที่มาพอทราบว่าท่านผ่านตำบลแม่ยางล้องมานะครับก็เลยศรัทธาตามไหลของถนนต่างๆเนี่ยเต็มด้วยพี่น้องประชาชนแล้วก็
โอ้ ครับ จอดเยอะเลย
พี่น้องประชาชนอื่นๆด้วยฮะที่ขับรถผ่านไปผ่านมาใช้ทางจอเห็นศรัทธาของหลวงตานะฮะก็เลยจอดรถแล้วก็กราบนมัสการท่านเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองในการดำเนินชีวิต
ครับ ครับมาเนี่ยครับเสียงท่านนายอำเภอนะครับขอบคุณท่านนายอำเภอมากครับขอบคุณครับท่านนายอำเภอและท่านนายอำเภอร้องกวางก็มาเดินเป็นลูกศิษย์หลวงตาบุญชื่นด้วยนะฮะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะแม่พี่น้องชาวจังหวัดแพร่นี่น่ารักทุกคนไม่มีใครนำปัจจัยมาถวายเลยผมเดินดูอยู่ แม่หลายคนนี่คงจะดูโซเชียลและก็ดูจากสื่อต่างๆนะฮะว่า ช่วยกันประโคมข่าวว่าอย่านำปัจจัยมาถวายหลวงตานะครับให้นำอย่างอื่นมาน้ำดงน้ำดื่มก็พอนะฮะ แม่ไม่มีใครนำปัจจัยมาถวายเลย หลายคนก็นำขนมนมเนยพวงมาลัยนะฮะ มีผ้าไตรมีผ้าอาบน้ำฝนน้ำผึ้งยาเวชภัณฑ์ต่างๆแม่มาถวาย ต้องบอกว่าพี่น้องชาวจังหวัดแพร่นี่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะฮะ โอ้โหภาพบรรยากาศสดๆฮะท่านผู้ชม และนี่คือเพจทั่วไทยนิวนะฮะที่นำเสนอเรื่องราวของหลวงตาบุญชื่นอย่างต่อเนื่องนะครับกันแบบฟรีๆเป็นสื่อสาธารณะนะฮะที่ หลายๆสำนักเนี่ยสามารถที่จะนำลิงก์สัญญาณเราไปออกอากาศได้นะฮะ
เรียบร้อยแตะไว้ครับมือแตะไว้เลย เรียบร้อยไม่ต้องยกครับไม่ต้องยก
หลายๆช่อง YouTube ก็ดูดคลิปนะฮะของเราไปลง YouTube เราก็ไม่ได้ว่านะฮะขอเพียงให้ บอกด้วยนะฮะว่าเครดิตมาจากทั่วไทยนิวนะฮะ
มือแตะไว้เลยนะครับมือแตะไว้เลยเนาะ
โอ้โหและนี่งดงามจริงๆนะฮะนำน้ำนำนมมีดอกไม้มาพร้อมเลยนะฮะโอ้โห แม่อนุโมทนาบุญด้วยนะฮะ สิ่งของต่างๆนี่เดี๋ยวจะเป็นโรงทานในวันนี้ท่านพักวัดไหนเดี๋ยวค่อยดูนะฮะโรงทานให้แน่น โอ้โหแล้วนี่ฮะลูกเด็กเล็กแดงฮะนักเรียนนักศึกษามานั่งโอ้โหนี่เยาวชนของชาตินะฮะคุณครูก็พามาแหมเป็นแบบอย่างที่ดีจริงๆฮะท่านผู้ชม และนี่คือบรรยากาศสดๆผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะแหมต้องบอกว่าแต่ละคนนี่น่าอิ่มบุญกันจริงๆหนูๆน้องๆนักเรียน
ยกมือเลยครับยกมือไหว้เลย
ดอกไม้นำไปบูชาต่อที่บ้านได้เลยนะคะ
โอ้โห แหมบรรยากาศนี่นะฮะ
นะคะ
แล้ววันนี้ไม่ร้อนมากด้วยนะครับมา บรรยากาศดีจริงๆ โอ้โหแล้วนี่สุดลูกหูลูกตาไปถึงไฟแดงแยกร้องเข็มแล้วนะฮะ โอ้โหไม่มีที่ว่างกันเลย
ไม่วางได้ครับพี่
โอ้โหเป็นบุญหนักหนานะฮะนำน้ำวิตามินแล้วก็ดอกบัวมา แหมต้องบอกว่าดอกบัวนี่หายากนะคุณพี่เขาก็ยังไปหามาได้โอ้ ดอกบัวนี่ก็คู่กับบวรพุทธศาสนา แม่ก็ไม่รู้ไปหามาจากไหนกัน ผมเห็นแล้วก็ดีใจไปด้วย นี่ฮะเด็กแม่ปลูกฝังให้เด็กเนี่ย นะครับ มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นทวดนะฮะ ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์สมัยสยามประเทศแล้วก็ก่อนพุทธกาล ก็มีศาสนาพุทธกันแล้ว โอ้โหแล้วเจอคนท้องอีกแล้วนะฮะอ้าวหนูเอานมมาเลยลูกกู้ภัย พานพิทักษ์มาเอานมมาให้คนท้องหน่อยเร็วเอานมมา โอ้โหเอานมไป4 แพ็คเลยขนมด้วยไป ขนมยูโรด้วยเอานมไปด้วย4 แพ็คเลยนม โอ้น้ำผึ้งด้วยแม่ฮะหลวงตาท่านเห็นคนท้องไม่ได้นะฮะ คนท้องคนพิการนะฮะเด็กน้อย โอ้โหแล้วนี่ก็มาอีกแล้วแม่ รู้สึกจะสวยเหลือเกินคุณพี่คนนี้เดี๋ยวดูกันอีกทีก่อนนะฮะแม่ออกกันเต็มกล้องไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเอาน้ำวิตามินขึ้นคันเหลืองเลยพี่แล้วเดี๋ยวเด็กจะแช่ให้หลวงปู่ ยกเองเลยพี่ยกเองเลย ใช้คนถวายยกเองเลยนะฮะไม่ต้องรอจิตอาสาแล้ว แหมและหลายเรื่องราวนะฮะที่ผมเนี่ยอยากจะนำเสนอนะผมคันปากบางทีอยากเล่าแล้วก็คันมืออยากจะพิมพ์แต่ว่าก็พูดไม่ได้เพราะว่าเราก็เป็นลูกศิษย์และเราก็เป็นสื่อด้วยนะฮะถ้านำเสนอเรื่องราวความเชื่อหรือว่าเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์เดี๋ยวหลายคนก็จะหาว่าผมสร้างกระแสนะครับ แต่ว่ามีหลายเรื่องราวจริงๆนะฮะเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ที่มันเกิดขึ้น ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่อยู่ในโลกโซเชียลก็อาจจะมีการแชร์กันไม่ว่าจะเป็นรูปนะฮะหรือว่าจะเป็น คลิปนะฮะหรือจะเป็นการเล่าต่อๆกัน ถึงเรื่องราวของหลวงตาบุญชื่น แม่แต่ไม่สามารถที่จะนำเสนอผ่านสื่อได้จริงๆ แต่ผมบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา นะฮะ และนี่เราเข้าบ้านปากทางนะฮะตำบลร้องเข็มอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ หลายคนบอกว่าจะเข้าอำเภอร้องไหมคะไม่เข้านะครับ เราผ่านแค่อำเภอร้องกวางเดี๋ยวจะเลี้ยวขวามุ่งหน้าอำเภอเมือง แล้วก็จะผ่านอำเภอสูงเม่นอำเภอเด่นชัย แต่ว่าจะไปถึงตรงไหนอย่างไรนะฮะยังอยู่ที่อำเภอร้องกวางหรือไม่รอติดตามชมอีกสักครู่นะฮะ
ไม่ต้องก้มกราบนะครับผม
ขณะนี้เนี่ยนะฮะลูกศิษย์นะฮะ ก็กำลัง คำนวณระยะเวลาแล้วก็ เริ่มจะหาสถานที่นะครับเพื่อที่จะนิมนต์ท่านจำวัด
ท่านเป็นท่านนายอำเภอร้องกวางที่เดินตามท่านด้วย
และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทาง Facebook ทั่วไทยนิวนะฮะท่านผู้ชม โอ้โหต้องบอกเลยว่า มีประชาชนเนี่ยมานั่งรอกันนะฮะโอ้โหนี่อีกประมาณ300 เมตรถึงไฟแดงนะครับ แยกร้องเข็มไม่มีที่ว่างเลยนะฮะตอนนี้ แน่นไปหมดแล้วนะฮะ มาแล้วทั่วไทยนิวเรานี่อยากให้เห็นภาพจริงๆ แต่ละคนนี่โอ้โห
ครับดูแต่ไลฟ์สดทั่วไทยนิวนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยครับคนไลฟ์สด
โอ้อันนี้ผู้ใหญ่บ้านที่ไหนเนี่ย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโอ้โห นะครับมาต้องบอกว่าพี่น้องชาวจังหวัดแพร่นี่นะครับเริ่มใส่ศรัทธาในพระพุทธศาสนากันเยอะจริงๆฮะท่านผู้ชม